เคยเป็นกันบ้างไหมครับ ที่มีอาการปวดส้นเท้าร่วมกับน่อง แล้วเวลามากดที่ส้นเท้า ดันไม่เจ็บซะงั้น สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าครับสำหรับในตอนที่ ห้า ของซีรีย์ปวดส้นเท้า จะเกี่ยวกับอาการปวดส้นเท้าที่อาจจะเกิดจากจุดที่คุณคาดไม่ถึงครับ ซึ่งก็คือน่องนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาฟังสาเหตุจากคุณหมอแดนนี่กันได้เลยนะครับ
ครับสำหรับอาการปวดถัดไปที่เจอได้นะครับสำหรับปวดส้นเท้าเนี่ยจะเกิดในพนักงานออฟฟิศหรือคนที่ขับรถนานๆหรือคนที่มีกิจกรรมยืนนานๆหรือคนที่ใส่ส้นสูงนานๆได้นะครับในกลุ่มลักษณะของอาการปวดเหล่านี้ก็คือเป็นการปวดจากการยึดตึงของกล้ามเนื้อน่องส่วนบนและส่วนล่างนะครับส่วนบนคือ gastrocnemius ส่วนด้านล่างชื่อกล้ามเนื้อน่องโซเลียสนะครับลักษณะการปวดเนี่ยเกิดได้จากการที่กล้ามเนื้อนั้นยึดตึงหรือเกร็งนานๆทำให้อาการนั้นปวดร้าวหรือว่าปวดบริเวณส้นเท้าได้นะครับเมื่อเราไปกดส้นเท้าของเราเองเนี่ยลักษณะปวดจะเป็นลักษณะที่เรากดไม่เจ็บที่บริเวณส้นเท้าแต่ดันมากดปวดที่บริเวณของน่องนะครับในลักษณะปวดร้าวเช่นนี้เนี่ยเกิดจากการที่กล้ามเนื้อที่เกิดจากการเกร็งแล้วเกิดจากการหดของกล้ามเนื้อทำให้อาการปวดนั้นลงมาด้านล่างได้นะครับจะเป็นการปวดที่คาดไม่ถึงว่าการปวดของกล้ามเนื้อน่องเนี่ยทำให้เกิดปวดที่บริเวณส้นเท้าได้ลักษณะในการที่เรารักษาหรือบรรเทาอาการของอาการเหล่านี้เนี่ยเราอาจจะใช้ในกลุ่มของฝึกยืดกล้ามเนื้อน่องนะครับเพราะว่าสาเหตุมันเกิดจากกล้ามเนื้อน่องเนี่ยเราก็ต้องฝึกกล้ามเนื้อน่องให้เกิดความยืดหยุ่นพอยืดหยุ่นปุ๊บเนี่ยเกลียวที่ล็อกไว้เนี่ยพอคลายปุ๊บอาการปวดส้นเท้าก็จะดีขึ้นนะครับหรือในลักษณะที่เราจะใช้อุปกรณ์เนี่ยเราจะใช้ในกลุ่มของแผ่นยืดน่องนะครับก็จะเป็นที่ล็อกกับตัวเท้าเราแล้วก็มีการดึงยืดน่องเข้ามาหรือในกลุ่มของการใช้ Night Splint นะครับเพื่อยืดแผ่นของน่องในเวลานอนลักษณะเหมือนเดิมครับในการใช้ Night Splint คือในลักษณะตอนแรกๆที่เราตึงมากเนี่ยยิ่งเป็นในกลุ่มของกล้ามเนื้อน่องยึดตึงเนี่ยคืออาจจะมีลักษณะของปวดน่องร่วมด้วยแล้วก็มีปวดส้นเท้าร่วมด้วยเนี่ยการใช้ Night Splint ช่วงแรกเนี่ย จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างปวดและยึดตึงมากเราอาจจะค่อยๆเพิ่มเวลาจาก สิบห้า นาที สามสิบ นาที หรือ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับก่อนนอนถ้าเราใส่ข้ามคืนนอนได้เนี่ยอาการยืดมันมักจะดีขึ้นแล้วก็อาการปวดส้นเท้ามักจะดีขึ้นแต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยแนะนำว่าใช้ทีละชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงก่อนนะครับลองซ้อมดูก่อนก่อนนอนนะครับไม่งั้นจะรบกวนการนอนได้นะครับสำหรับการใช้ รองเท้าลดแรงกระแทกเพื่อให้ น่องนั้นยึดเกร็งน้อยลงก็ยังใช้ได้เสมอนะครับสำหรับในกลุ่มของรองเท้าโพลีในบ้านนะครับเพื่อไม่ให้เกิดแรงกระแทกซ้ำๆที่บริเวณด้านล่างทำให้น่องยึดเกร็งหรือแม้กระทั่งการใช้แผ่นซอฟต์ของตัวนุ่มส้นเท้านอกบ้านหรือใส่ร่วมกับรองเท้าผ้าใบก็จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับแต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้เราอาจจะใส่กับรองเท้าทำงานเพราะว่าเหมือนเรามีสปริงเพิ่มที่ส้นเท้าเนี่ยน่องเราก็จะมีการเกร็งที่น้อยลงนะครับก็คือเป็นการ save น่องไปด้วยนั่นเองในกลุ่มของการรักษาเนี่ย ในกลุ่มของการอักเสบบริเวณน่องหรือการยึดตึงของน่องเนี่ยเราอาจจะใช้การรักษาโดยการใช้ยาคลายกล้ามเนื้อนะครับยาคลายกล้ามเนื้อทำให้คลายกล้ามเนื้อหรืออาจจะใช้เข็มฝังเข็มเพื่อยืดน่องให้น่องนั้นสบายขึ้นหรืออาจจะใช้ในกลุ่มของการฉีดยาแยกชั้นผังผืดเพื่อให้น่องนั้นมีการเคลื่อนไหวได้มากขึ้นมีความยืดหยุ่นที่มากขึ้นผังผืดที่น้อยลงนะครับหรืออาจจะใช้ในกลุ่มของคลื่นแม่เหล็กเพื่อให้กล้ามเนื้อเขา กล้ามเนื้อเขายืดมากขึ้นนะครับผมครับ
ขอบคุณคุณหมอแดนนี่มากเลยครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มีอาการปวดส้นเท้าร่วมกับน่อง อาจจะเกิดจากจุดที่คาดไม่ถึงก็ได้นะครับ ซึ่งก็สามารถใช้วิธีที่คุณหมอแดนนี่แนะนำมาได้เลยนะครับ ส่วนท่านใดนั้นต้องการซื้ออุปกรณ์ หรือปรึกษาเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์นั้น สามารถติดต่อทางไลน์โดยการสแกนบาร์โค้ดที่ด้านหน้าได้เลยนะครับ หรือท่านใดสะดวกซื้อผ่านทาง Lazada หรือ Shopee ก็สามารถดูที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าของซีรีย์ปวดส้นเท้านะครับ สวัสดีครับ